ขอมาอัปเดตสถานการณ์ในส่วนของตัวกองทุนใหม่ของเราก็คือกองทุน
ก็
Thai ESG Extra หน่อยก็ในส่วนของตัวไทม์ไลน์เนี่ยนะครับ Thai ESGX เนี่ยจะเสนอขายในวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับแล้วก็จะรองรับการสับเปลี่ยนกองทุนจาก LTF ได้ตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมเป็นต้นไปครับแต่ว่าทุก transaction ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับกองทุน Thai ESGX เนี่ยจะสิ้นสุดหรือว่าทำธุรกรรมได้ภายในแค่วันที่ 30 มิถุนายนเท่านั้นครับ
คือคนที่ต้องการโอนย้าย LTF เดิมไปที่ Thai ESGX ต้องทำภายในมิถุนายนปี
ครับ ถูกต้องครับใช่ครับผม
นี้ นะคะแต่ว่าเงินใหม่ที่จะซื้อนะคะจาก การที่รัฐสนับสนุนในเรื่องของการลดภาษีอีก
ครับ
300,000 บาทเนี่ยใช่ไหมคะ สามารถซื้อไปได้ตลอด
ครับผม ครับก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าเรามองว่าเนี่ยในส่วนของตัวเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาเนี่ยทางสมาคมบลจ.เขามองไว้เขาเชื่อว่าในเงินเม็ดที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยเม็ดเงินรวมๆเนี่ยประมาณเนี่ยมันจะมีมูลค่าประมาณ 100,000 ล้าน ครับผม 100,000 ล้านแบ่งเป็นประมาณสัก8 ถึง 5 แสนล้านเนี่ยเป็นเงินเก่า ส่วนเงินใหม่เนี่ยมีประมาณสัก
ค่ะ
1.5 ถึง 20,000 ล้านบาทครับผม
ก็ไม่มากนะคะถ้าพูดถึงเงินใหม่ที่จะเข้ามานะคะแต่ว่าไอ้ก้อนที่ประมาณเกือบ
ครับผมใช่นี่เป็นเงินก้อนใหม่ ครับผม
50,000 ถึง 80,000 ล้านบาทที่
ครับ
จะไม่ถูกอย่างน้อยที่สุดเชื่อได้ว่า
ครับ
มันจะไม่แรงขายมันจะเบาลงนะคะเพราะว่า
แรงขายจะเบาลง <laughs> ครับผม ครับ
ถ้าเกิดว่าใครโอนย้ายไปเนี่ยก็ต้องอยู่กับ Thai ESGX เนี่ยไปอีก5ปี
ครับผม ครับก็ในส่วนนี้เนี่ยท่ามกลางที่ว่าเนี่ยกระแสของกองทุนไทย ESGX เข้ามาเนี่ยในส่วนของตัว
ค่ะ
Universe การลงทุนของเขาเนี่ยเขาจะเน้นไปในส่วนหุ้นที่มี ESG rating ค่อนข้างดี ดังนั้นเราก็เลยเชื่อว่าในหุ้นที่มีโอกาสได้แรงหนุนและน่าเก็งกำไรในธีมนี้เนี่ยก็ต้องเป็นหุ้นที่มี
ค่ะ
ESG rating ดีด้วยครับผมเราก็เลยคัดกรองมานะครับก็คือว่าเนี่ยคัดกรองตามเกณฑ์นี่เลยก็คือว่าเนี่ยเป็นหุ้นที่อยู่ในดัชนี
สูง
SET ESG Index ครับผมมี rating Triple A เลยเราให้สูงสุดเลยแล้วก็มี Market Cap เนี่ยมากกว่า 10,000 ล้านบาทเพื่อเป็นการสะท้อนว่าเป็นหุ้นที่ Market Cap ใหญ่สภาพคล่องสูงรองรับการไหลเข้าของการซื้อของกองทุนนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยด้วยความที่ว่าที่เรากล่าวมาทั้งหมดช่วงต้นรายการก็คือว่าตลาดหุ้นยังมีความผันผวนอยู่สถานการณ์ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อดังนั้นเนี่ยเราเลยเสริมเข้าไปในเป็น
ค่ะ ค่ะ
criteria ที่ว่าเป็นธีม defensive stock เข้าไปด้วยก็ได้ผลลัพธ์ออกมาดังตารางครับสามารถนำไปเก็งกำไรกันได้ครับ
ค่ะ PR9 นี่น่าสนใจนะคะหุ้นเข้ามาใน Tactical Port ของเราเนี่ยนะคะตั้งแต่สัปดาห์ก่อนหน้าแล้วก็ perform ค่อนข้างดีด้วยนะคะ
โอ้ ครับผม